สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ตี๋มายกะตำงูเขียวกับขนมจีนนะคะ พี่น้องลองซิมเบิ่งค่ะ เจ้าเบิ่ง แซ่บๆ เดี๋ยวข่อยซิมแล้วค่ะพี่น้อง ตำงูเขียวรสชาติจะ ผักมันจะกรอบๆ นะคะ อร่อยนะคะ กับประมาณห่อน้อยๆ นึงค่ะ 95 โครนนะคะ ก็ซื้อมาสองห่อมาลองชิมเบิ่งค่ะพี่น้อง รสชาติกะกรอบๆ แซ่บค่ะ สำหรับข่อย ข่อยว่าแซ่บเด้อพี่น้อง นี่นะคะ ตำงูเขียวนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ตำงูเขียว โอ้โห แซ่บเวอร์มากเลยนะคะ กะหุงข้าวนะคะ สิผัดข้าวผัดเบคอนนะคะ ใส่ไข่ให้ตี๋น้อยนะคะทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งขึ้นมานะคะเนาะ เพิ่นไปหาพ่อเพิ่นมา เพิ่งขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนิดๆ นะคะทุกคน กะรอบดึกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะขออภัยเด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง แต่บ่ได้เฮ็ดคลิปกินเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกกันนะคะ ว่าจะเป็นจั่งใด อากาศมื้อนี้หนาวมากๆ เลยนะคะทุกคน หนาวลบ 20 กว่าองศาเลยค่ะพี่น้อง หิมะก็ตกหนักนะคะ ทางเหนือนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ขี่ม้านะคะ Hei, hei. Uff. Hei, hei. โอ้ อากาศหนาวหลายเด้อพี่น้อง อากาศหนาวแฮงนะคะ ติดลบทางเหนือติดลบ 20 กว่า ทางตี๋มายก็ประมาณ 10 องศาค่ะพี่น้อง โอ้ ติดลบเด้อนี่ ป๊าด ปีนี้หนาวกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะทุกคน เห็นบ่ เป็นน้ำแข็ง น้ำคงน้ำแข็งขาวๆ นี่น้ำแข็งหมดเด้อค่ะ นะคะ เอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เม้ามอยหอยสังกันค่ะพี่น้อง ไปย่าง โอ้ย ยังมาหนาวกะด้อกะเดือเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากออกบ้านเด้ข่อย ข่อยหนาว 22 ก็เปิดเทอมแล้วนะคะ กะหัวหน้ายังบ่ทันได้ส่งข้อความมาว่าจะได้ให้เฮ็ดงานต่อบ่หรือจั่งใดนะคะพี่น้อง เพราะว่าตี๋มายก็รออยู่ เพราะว่ากุญแจก็อยู่กับตี๋มายค่ะ เพราะว่าหยัง คันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดต่ออาทิตย์หน้า ตี๋มายก็สิได้รับงานไอ้บ้านพักคนชรานะคะ โรงบาลนะคะ กามละแยมเนาะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง ป๊าด มาหนาวแฮง หนาวคัก หนาวกะด้อกะเดือแท้พี่น้อง เย็นเบิด แข็งเบิดแล้ว อีน้อยๆ ข่อย ป๊าด ออกมาหน้าชาเลยพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดู หนาวแฮง หนาวกะด้อกะแด้ โอ้ บ่แม่นหนาวธรรมดาเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ <laughs> ย่างออกกำลังกายนะคะ ตี๋มายด์ 3 มื้อแล้วเจ็บท้อง บ่รู้เป็นอีหยังเด้อพี่น้อง เจ็บท้องแฮงๆ ค่ะ เจ็บแบบทรมานอะนะคะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ หมู่เจ้าสำบายดีสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ กะมา บรรยากาศหิมะบ่ตกนะคะ แต่หนาว เบิ่งสีทรงบ่หนาวบ่พี่น้อง โคตรหนาวเลยจ้ะ ขอบอกนะคะ หนาว ติดลบเลยแหละค่ะ เบิ่ง อันนี้ก็บ่าย 2 นะคะ บ่าย 2 บ่าย 2 นิดๆ นะพี่น้อง นี่สิค่ำแล้ว เห็นบ่ มืดแล้ว <laughs> หน้าหนาวมันค่ำเร็วนะคะพี่น้อง ค่ำเร็วนะคะ ค่ำเร็วมืดเร็ว อากาศก็โอ้โห สุดยอดมากเลย ไม่อยากออกจากบ้านเลยนะ ตี๋น้อยไปบ้านพ่อค่ะ พ่อมาหาไปซื้อของนะคะ ไปซื้อขนมข้าวต้มเพิ่นนั่นแหละนะคะ มื้อนี้วันเสาร์เป็นมื้อของตี๋น้อยนะคะเนาะ เพิ่นต้องกินขนม กินช็อกโกลงช็อกโกแลต แล้วมื้อนี้ก็รู้สึกว่าเด็กน้อยสิไปเคาะประตูบ้านขอช็อกโกแลตตามบ้านนะคะพี่น้อง ตี๋น้อยก็เลยบอกว่าสิขึ้น สิกลับมาบ้านประมาณค่ำจักหน่อยเด้อ ว่าซั่น บอกแม่ไว้นะคะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะ ให้เพิ่นไปเล่นนำหมู่นำเต้าเพิ่นนะคะ เพราะว่าอยู่เทิงนี้ก็ คันอากาศแบบนี้ตี๋มายด์บ่อยากออกไปเด้ เพราะมันหนาวแฮงค่ะพี่น้อง หนาว เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ก็มี แต่ว่ามันขี้คร้านแหมพี่น้อง มันขี้คร้านนะคะ มันขี้คร้าน อากาศแบบนี้ ถ้าหิมะตกโอเคอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ ออกมาแบบบ่ทันได้ถึงชั่วโมงนี่พี่น้องสิแข็งแล้ว ขนาดมีเสื้อกันหนาวอยู่ทางในนะคะ อากาศแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่ง ปีนี้หนาวแล้วก็รู้สึกว่าทางเหนือเนี่ย จะหิมะตกหนักมากเลยนะคะ ทางเหนือก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ ทุกปีทุกปีอากาศมันสิเปลี่ยนแปลงไปนะคะพี่น้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปีนี้หนักนะคะ ผู้ใดก็ว่าอยู่หิมะตกปีนี้หนักแฮงนะคะ หนักกว่าทุกปีนะคะ แต่ที่แน่ๆ ทางนี้ก็หิมะบ่ตกมันก็ไคอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันหนักหนาวแฮงนะคะ ตี๋มายด์ก็ต้องเอาอันนี้ออกจากประตูนะคะ เพราะว่ามันเบิดยูนเบิดคริสต์มาสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปถ่ายวิวสวยๆ ให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะ เอาบรรยากาศแถวๆ บ้านมาให้เบิ่งนะคะ พอบ่ให้มันปิดกั้นการมองเห็นนะคะพี่น้อง ก็ประมาณพุ้นล่ะ จัก คันยังบ่นอนเด้อหมู่เจ้าเด้อ 4-5 ทุ่ม หรือ 5-6 ทุ่มนะคะ ประมาณเที่ยงคืนข้อยก็สิขึ้นไลฟ์สดจักหน่อยนะคะ เม้ามอยหอยสังข์กับหมู่เจ้านะคะ ตามภาษาสาวโสดเฮานะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ไปยุ่งกับไผ บ่ไปวุ่นวายกับไผดีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องไปสนใจ เจ้าเบิ่ง เบิ่ง เจ้าเบิ่ง เจ้าว่าข้อยว่าเด้อพี่น้อง มันหนาวแฮงอีหลีเด้อพุ้นน่ะ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะพุ้นน่ะ ป๊าด หมื่นตัวรูดเลยเด้อนี่ ถ้าหมู่เจ้าย่างไปนี่นะ เออ ขี้ก้นถังเลยนะ หมื่นตัวรูดเตเลดเลยนะคะ เออ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เออ ขี้ก้นถังเลยนะคะเนี่ย หมื่นตัวโลดตะเลดเลยนะ เนี่ยน้ำแข็งหมดเลยนะคะเนี่ย น้ำแข็ง น้องกวางน้องกวางก็ไป น้องแพะน้องแกะก็ไปอยู่ในฟาร์มเขาแล้ว มันหนาวแฮงนะคะ มันไม่ได้หนาวธรรมดา มันหนาวแฮง <laughs> มันติดลบนะคะทุกคน 21 องศาก็มีบางจังหวัดนะ ติดลบนะ 21 องศา 17 องศา 10 องศานะคะ แถวตี๋มายก็ 10 องศานี่ก็จะแข็งตายนะคะทุกคน <laughs> บ่ได้อดตายเด้อพี่น้อง แข็งตายค่ะ หนาวตาย <laughs> โพดโพพี่น้อง บักโม่บักแตงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตี๋มายก็ค่อยเจอกันในไลฟ์สดเนาะ ก็ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ ถ้าไผยังบ่หลับบ่นอนก็รอเม้ามอยหอยสังข์กับตี๋มายเด้อพี่น้อง ก็ขอให้หมู่เจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือเด้อ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะพี่น้อง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ แล้วก็ไปไสมาไสก็มีผู้ใหญ่เมตตารักและอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดปีตลอดไป แล้วก็ขอถึงอายุขัยของเฮาพุ้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดดีได้ดีค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องสนใจกับอิหยัง เอารถมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ซาลังเฮค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน